สวัสดีครับพี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ FC รถแห่ลำเพลินเต้ยสะเดิดสุภูสุคนครับ เช้าๆเหมือนเดิม สิพาไปถามแม่ไข่ว่ามื้อนี้ได้อิหยังกิน ครับ เมนูเช้านี้มีอะไรบ้าง ทำอะไรกินบ้าง แม่ไข่ แม่ไข่ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อรุณสวัสดิ์ครับ มื้อนี้เมนูหยังแหน่ เฮ็ดหยังแหน่อยู่
วันนี้จะผัด
ใส่ข้าวก่อน
ถั่วงอกใส่ลูกชิ้นค่ะ
โอ้ ย แนวผมมักเด้ มักบ่กินเด้
<laughs> มื้อนี้บ่ลืมเลยบ่ลืมใส่ข้าวเลยมื้อนี้
โอ้ บ่ลืมใส่ข้าว เมื่อวานลืมใส่ข้าวหน่อยหนึ่ง เอามาปรุงไว้แล้วก็
<laughs>
ไปหั่นผักต่อเลยติ เห็นบ่ วันนี้บ่ลืม
ประมาณช่วง 5 โมง เด็กน้อยกินเที่ยงเพราะว่าเดี๋ยวนี้ซ้อมเดึก
อ๋อ
เพิ่นอยากตื่นสวยจักหน่อย
ครับ
แต่พอดีก็เฮาเฮ็ดได้กินแล้ว
ครับ ผัดถั่วงอกใส่ลูกชิ้นนะเช้านี้ เมื่อวานเฮ็ดหยังแหน่ก่อน เมนูหยังแหน่เมื่อวาน
เมนูผัดผัก
ผัดผัก ช่วงเช้าผัดผักใส่ไก่เนาะ
ตอนเย็นแกงพริกแกงไก่ใส่มะเขือ
อ๋อ พริกแกงไก่ใส่มะเขือ
มื้อแลงนี่ก็สิประมาณแบบต้มยำ ตอนเช้าก็สิผัดถั่วงอกใส่ลูกชิ้น
ครับ ครับ
ให้เด็กน้อย เพราะว่าเพิ่นสิมักแบบอาหารจานเดียว
ครับ กินง่ายๆเนาะ
แม่นจ้ะ ข้าวเหนียวนี่เฮานึ่งเป็นตัวสำรองไว้
อ๋อ สแตนด์บายไว้เนาะพี่น้อง
ทางคนน้อยทางพุ่นเพิ่นกินข้าวเหนียว
ครับ แม่น มันมีหลายผู้หลายคนเนาะ แล้วแต่ผู้มักเนาะ
แม่น
ครับ ลางคนก็ว่ากินข้าวเจ้าบ่อยู่ท้องเด้ แม่ไข่กำลังเตรียมวัตถุดิบครับ เตรียมวัตถุดิบทำกับข้าวครับผม ลูกๆก็กำลังนอนอยู่ บ่ทันได้ตื่น แต่ละคนนอนอยู่ในห้องพู้น พ่อโลมออกไปพุ้นแล้วติแม่ ใช่แม่ พ่อโลมไปพุ้นแล้วติ
ไปแล้วจ้ะ วันนี้ไปแต่เช้า
จักหน่อยก็สิออกไปเล่นนำลาวอยู่ มานี่ก่อน
เพราะว่าเพิ่นปูกระเบื้อง เพิ่นเลยอยากเล่นไว้
ครับ
ไป
อุ้ย เป็นอะไรที่ผม <laughs> บ่ค่อยมักกินปานใด ถั่วงอก เต้าหู้ เต้าหู้ ขอหอมแก้มสักนิด ขอจุมพิตคือสิบ่มองมน นี่หอม อันนี้เต้าหู้หรือเปล่า แข่งขันมา เฮ็ดผู้เดียว เตรียมผู้เดียวเลย
ระเบียบก็มี ว่าซั่นก็โอน ว่าซั่นก็โอนให้อาจารย์เบิดเลย เอาเงินไหนกันมา เอ้า
บุคลากรกำลังพักผ่อนนะพี่น้องเนาะ ผมก็บ่กล้าเว้าแฮงปานใด <laughs> เพิ่นพักผ่อนอยู่
ม่วน ม่วน มันไปม่วนเลย มันไปม่วนเลย
ส่องเบิ่งลูกๆ จักหน่อยนะ นอนพักผ่อน ตื่นไปหนอ พากันตื่นไปหนอ
ออกลำอยู่ ออกลำเลย 2 อาทิตย์ เงินอยู่ต่อก็อยู่
นี่ พักผ่อน นั่งนอนเลย บ่อยากกวนเพิ่น ครับ บรรยากาศด้านในเวทีและด้านในโดม หลังเวที
แต่คุยเรื่องเงินนี่ยากเด้ เบิ่งแล้ว
นี่พี่น้อง บุคลากรยังบ่ทันตื่นปานใด ตัวแสดงตัวละครในเนื้อเรื่องก็ยังไม่มีดำเนินเท่าไหร่ ถ่ายให้พี่ให้น้องได้เบิ่งบรรยากาศช่วงเช้าๆ เนาะพี่น้องเนาะ จักหน่อยผมก็สิออกไปอัปเดตห้องพักแดนเซอร์ต่อบัดนี้ ให้ทุกซอกทุกมุมให้พี่ให้น้องได้เบิ่งเลยครับ ห้องพักแดนเซอร์แห่งใหม่ข้างสนามกีฬากลางบ้านแพงครับ เดี๋ยวเราสิได้ออกไปต่อ ช่วงเช้าๆ มื้อนี้เวรวันอังคารเด้ จักหน่อยลูกๆ ก็สิตื่นขึ้นมาทำความสะอาดกันครับ นี่เด้อพี่น้อง ที่ว่าพี่น้องคอมเมนต์ว่ามีถังสแตนบายบ่ มีถุงดำสแตนบายบ่ มีนะครับพี่น้องครับ มี บางเทื่อหมามันมาคุ้ยครับ หมามาคุ้ยมันก็กระจาย กระจายไปนำพื้นที่เฮา นี่ครับ ตกลงว่ามีนะครับ พื้นที่ทิ้งขยะ นี่ครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ขอฝากพี่ฝากน้องไว้แต่เพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณหลายๆ ครับผม ขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามครับผม สวัสดีครับ